โอ้
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับไปเรื่อยๆนึกไว้แล้วเนี่ย
โอ้ยเพียงได้ได้หลายปานไหนครับ
โอ้ยบ่ได้ครับบ่ได้
เอาบ่ได้จังไดเลขเจ้าของคักๆคือบ่ได้
ผมสื่อสามแปด
<laughs>
เออ
เออ
ผมมันยากกันไปเพราะว่าเพราะว่าถูกมาสี่งวดแล้วงวดไปผมต่อไปงวดที่ห้า
สี่แปดนี่มัน ครับ
จนยากก็ถูก
สี่สี่แปดเนี่ยมันเป็นเลขที่ออกยากเด้
โอ้ออกยากแต่ออกได้
เป็นสิบปีแล้วมันบ่ทันได้ออกมันหัวตาออกเนี่ย
เพราะว่า ครับผมให้แค่สิบตัวแค่นั้นเองชุดหักสี่ชุดขึ้นมาให้ตัวเลขด้วยเนาะ
ครับ ให้สี่ชุดครับสี่แปดสามเจ็ดสี่เก้าสามแปดนะ
สี่แปด ผมมั่นใจว่าผมพอจะสิบงวดผมว่า
อืม
ดูแล้ว งวดนี้ถูกงวดที่สี่
งวดงวดเออมันก็เข้าต่อกันมาสามสี่งวดแล้วเนาะ
ครับเบื่อสี่งวดแล้วงวดไปงวดบองวดต่อไปที่ห้า
งวดต่อไปนี่สิเป็นงวดที่ห้า
ครับ
โอ้ยผมว่าผมว่าแม่นนั่นโอ้ยพ่อนำโชคคือสิเอาถุงยามใส่เอาเนาะเงินนี่คิดว่าอยู่
สามสามแปดแล้วก็เรียนหกหกสาม
อืม
หกสามหนักหกสามขลาไม่มียักษ์หนูเลยผมโอ้ย
แต่ว่าคนสิบ่ใครโชคดีเพราะว่าสี่แปดมันเลขออกยากคนบ่ใครเอา
มีแต่ผมมีแต่ผมไม่ให้ส่วนมากรู้แล้ว
ครับ
บ่ค่อยมีคนถูกมีคนถูกความถูกเดี๋ยวบ่บ่บ่หลายตามหรอกคนบ้านเนาะ
ครับเพราะเพราะว่าเป็น
เพราะ ผมให้ให้คนแรกเลย
มันเป็นเลขที่ออกยากส่วนมากนี่หลายๆอาจารย์เพิ่นก็ให้สามแปด
สี่แปด โอ้ย ได้มีค่าสัมภาษณ์ยังดีเนาะ
เลขสี่แปดบ่ค่อยมีผู้ให้ เออ เออ
ลุงใดวะลุงนี่ขออย่างวะ
ใช่ครับ
ลุงนี่ไปบ่ครับ
ว้ายได้ทุนคืนแล้วเก็บผมบ่เอาสี่แปดอ่ะ
ดีใจนำอยู่ไหนเนี่ยกันดิตั้งดิ
ครับ คันบ่ซั่นแม่นหายเลยทุนหายเลยคันบ่ซั่น
กันไหน ได้ได้กันในทุนเพิ่นบ่ครับ
ครับผมว่าเฮ้ยคืนทุนก็น่าสี่แปดถ้าเทียมมันออกว่าซั่นแม่นอีหลี
โอ้ยโชคดีเลยว่าให้โชคดีให้โชคดีว่าถ้า เดี๋ยวก็โทรมาหน่อยหน่อยนะ
ครับ
ให้โอนให้ผมอันนี้งวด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  งวดผมเลยโอนให้ผมอยู่
อืม ครับ
ข้ามซะ ข้ามข้ามแข็ง งวดนี้งวดที่ห้างวดหน้าเนี่ย
ครับ
อ่า ผมถึงยางมาไปดิ่นจากข้างหน้าก็มาห่อนห่อนเนี่ย โอ้ยดีใจน้ำเด้อโอ้ยที่ถูกกันน้องกันน่ะ
ครับโอ้ย <coughs> คันแม่น คันแม่นบ่เอาก็ตกไก่ยุ่นแล้วผม
เออเล่นดีเพิ่นไปรักแต่หกสามเนาะครับ
บ่ได้ทุนคืนผู้ใดก็มีแต่สามหกสามแปด
หกหกสามมันถูกดูแลหกสามนี่ถูกได้หลายเนี่ย
อืม
ผมก็เล่นไปดูกันเนาะก็เล่นเจ็ดสามแปดเด่น
ครับ
ขอคุณแม่โทรมาดีใจนำเด้อครับเด้อ
ครับผมก็โทรมาถามข่าวพ่อละว่าห้วยโชคดีบ่สนะคือเลขคือเขาเลขคือสี่คู่นึงคือเขาตรงๆนี่ซั่นนี่
ผมบ่โชคดีกันเอฟที่ได้กับผมภูมิใจผมก็ฮักนะผมก็ดีใจนะมีว่าให้ทุกคนเพราะว่า
อ๋อ
ผมมาแพงดอกเขาให้คนมีโชคมีลาภ
ครับ
งวดนางวันนี้อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคิดคิดคิดเนี่ยก่อนเด้อ
ครับผมครับ
โอเคนะเด้อวันจังคุยกันไหมนะครับเด้อ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับผม
เอา ถามข่าวพ่อนำโชคเพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าของแนวทาง อืมพอเห็นกับเพราะแต่ว่า เพิ่นประกาศผลสลากกินแบ่งออกมาออกสี่แปดผมก็คิดพ่อเลยว่า พ่อนำโชคเพิ่นคือกล้าให้สี่แปดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่บ่ใครมานะครับ สี่แปดเนี่ย อ่าแม้นผมเห็นลอตเตอรี่ผมก็บ่จับเอานะครับ แต่ผมก็เอาไว้เอาไว้เพราะว่ามันใกล้กับสามแปด ผู้ใดก็ว่าสามแปดมาแฮงนะครับ ผมก็เลยเพิ่มแต้มไว้นะครับต้องรัดสองแปดกับสี่แปดไว้ ก็เลยแม่นเข้านะครับเข้าสี่แปด อ่า สี่แปดนี่สิบ่ใครออกนะครับหลายปีแล้วนะครับบ่ออก จนว่าผู้ใดก็ลืมจนว่าเป็น เว้าง่ายๆก็เป็น ตัวเลขชุดนี้ชุดที่คนบ่มักเลยนะครับสี่แปด บ่อยากลงทุนเว้าง่ายๆเพิ่นว่ามันออกยาก มันออกยากเลยบ่มีผู้อยากลงทุน แต่ก็เอายังโชคดีกันอยู่ ก็ขอแสดงความดีใจ แสดงความยินดี กับพี่น้อง เอฟ ซี ที่โชคดีนะครับเด้อ เป็นกำลังใจกับผู้ท่านได้โชคดี อันนี้ ออกชุดนี้มาก็พอเฮงคิดว่าก็น่าสิบ่ใครมีผู้ใดใครโชคดีหรอกนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึงก็หกสองเก้านะครับมันก็เปลี่ยนมันก็มาตัวเก้านะครับ งวดก่อนมาเก้าเจ็ดสองนะครับเปลี่ยนตัวหกคือว่าหมุนหัวกลับนะครับ เก้ากับหกหมุนหัวกลับมาคือเก่า นะครับงวดนี้เป็น เอ่อ เจ็ดเอ้ยเป็นหก สองเก้านะครับเป็นหกสองเก้า หันมาสองมาเจ็ดสอง วันนี้มาเป็นสองเก้านะครับ ออกของงวดก่อนมาออกน้ำสองตัวก็คือสองเก้านะครับงวดก่อนออกเจ็ดเฮ้ยเก้าเจ็ดสอง งวดนี้ออกสองเก้า ออกหกสองเก้าเปลี่ยนหน่อยๆนะครับเปลี่ยนหน่อยๆเปลี่ยนแต้มหนึ่งบ่แม่นกลับหัวเปลี่ยนแต้มหนึ่งนะครับ อ่ะงวดหน้าก็ตาม ต้องค่อยมาตามกันอีกนะครับกับแนวทางแต่ว่าหลายๆอาจารย์เพิ่นก็เข้าอยู่ดอกพ่อเฮงท่านได้เช็คเบิ่งเดี๋ยวพ่อเฮงเช็คเบิ่งแล้วพ่อเฮงสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับเด้อว่าอาจารย์ใดเข้าแน่แต่ว่าพ่อนำโชคนี่เข้ามาแล้วสี่งวดนะครับงวดต่อไปนี้ สิเป็นงวดที่ห้านะครับของพ่อนำโชค พี่น้องรอตามนะครับเด้อรอตามเบิ่งว่า เพิ่นสิให้มาแนวใดนะครับ สี่งวดซ้อน สำหรับพ่อนำโชคนะครับ สมชื่อเพิ่นแล้วพ่อนำโชค แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็สิเป็น อีกอาจารย์หนึ่งเพิ่นให้ วิ่งลูดนี่ของเพิ่นตัววิ่งตัวลูดนี่บ่พลาดนะครับ ลูดล่างอย่างเดียว ของอาจารย์วังดีนะครับ เพิ่นให้ล่างวิ่งสี่ลูดสี่ เพิ่นว่าเพิ่นว่าคันลูดบ่มีพลาดนะครับบ่มีว่าบ่ได้ เพราะว่าคันมันมาเนี่ยมันเข้าเลยเพราะว่าของเพิ่นบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับเห็นบ่ วิ่งสี่ลูดสี่บนเป็นบนล่างเป็นล่าง พอเฮงก็ พอได้น้ำเพิ่น นะครับพอได้ อ่าค่าหมึกค่าปากกา ได้ทุนคืนว่าง่ายๆครับ ไปน้ำลายอาจารย์ไปน้ำลายตัวคือกันสำหรับพ่อเฮง อาจจะมาตามเพิ่นนะครับพิมพ์รอไว้เลยนะครับสำหรับอาจารย์ พ่อนำโชคนะครับแล้วก็อาจารย์วังดีนะครับ อ้าวขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงให้สุขๆมันๆร่ำๆรวยๆครับ เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในงวดของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับผม สวัสดีครับ